สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่ 13 นะฮะเดือนมีนานะฮะซึ่งวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีครับทำอะไรก็ตามต้อง ระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับ วัน 13 มีนานี้วันช้างไทยนะฮะวันนี้วันช้างไทย ใครที่เคย ขี่ช้างไหมฮะหรือขึ้นช้างนะครับเรียกว่าที่อยุธยามีนะถ้าแบบใครที่ชอบนะครับ แต่ว่าผมเคยไปครั้งหนึ่งไหมนานมาแล้วฮะแต่หลังๆก็ผ่านอย่างเดียวนะแล้วก็สงสารนะฮะถ้าไปก็เหมือนกับไป ทำบุญนะฮะหรือว่าไปช่วยโดยตรงมากกว่าแต่ก็ไม่ได้ ขึ้นไปขี่ช้างนะครับ เพื่อนๆน่าจะชอบกันเนาะแต่โอ้โหแต่ตอนนี้ก็ไปได้นะแต่จะร้อนๆหน่อยนะฮะโอเคครับวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีครับแล้วก็มีคลิปนี้นะฮะนี่เลย3ราศีฮะเดือนมีนานะครับหมดไฟนะฮะเบื่อเซ็งนะครับร่างกายต้องการทะเลง่ายๆคือต้องการธรรมชาตินี่แหละนะครับใครที่อยู่ใน3ราศีนี้ ก็จะเข้าข่ายนะครับที่หาเวลา ไปพักผ่อนบ้างก็ดีหรือ หาจังหวะพักบ้างก็ดีบางคนบอกไม่มีเลย บางทีสั้นๆสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนะฮะได้ทำอะไรที่เราอยากทำหรือพักผ่อนหรือนอนหรือว่า ทำอะไรที่เราสนุกสนุกนะฮะก็ได้นะครับคือมันต้องหาว่าจังหวะมันชาร์จแบตนะฮะคนเรามันเหมือนสมดุลมันไม่ค่อยดีนะครับแปลว่า3ราศีนี้สมดุล ในเรื่องของอารมณ์แล้วก็เรื่องของจิตใจช่วงนี้มันทิ้งดิ่งลงมานะครับเพราะฉะนั้นต้องหาเวลาที่ชาร์จแบตบ้างเดี๋ยวมันจะ หงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียบ่อย รู้สึกท้อแล้วก็หมดเรี่ยวแรงได้ง่ายนะครับเนี่ยฮะมันก็เป็นอารมณ์เหมือนเบิร์นเอาท์นะฮะ คือไม่ค่อยมีพลังงานสะสมนะครับตอนเช้าตื่นนอนมานะครับพลังงาน 100% เหมือนแบต 100% เต็ม ผ่านไปไม่ถึงเที่ยงนะฮะแบตหมดนะครับเหนื่อย เซ็งเบื่อนะฮะหรือตอนเช้าไม่ค่อยตื่นมาไม่ค่อยอยากจะตื่นมาทำงานอะไรนะครับถือไม่อยากตื่นนะครับนี่ฮะมันจริงมันสังเกตได้นะใครที่ตอนเช้าตื่นมาแล้ว รู้สึกไม่อยากจะลุกนะฮะหรือว่าไม่อยากจะไปทำงานแปลว่านั่นนะครับเป็นหนึ่งในข้อที่เกี่ยวกับร่างกายจิตใจเรา ต้องหาจังหวะพักบ้างแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่เตือนนะฮะทำทีๆบ่อยๆ ถ้าแบบต้องเหนื่อยท้อแล้วก็ไปเหนื่อยท้อแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ มันเขาบอกว่ามันจะมี เหตุการณ์หนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับคือระวังเรื่องของอารมณ์นะฮะหรือภาวะมันจะเกิดไปในทิศทางของการซึมเศร้าได้นะครับเพราะว่า มันไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจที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 นะฮะแล้วมันก็จะป๊อกนะครับมันจะช็อตได้นะครับเพราะฉะนั้นก็หาวิธีที่จะพักผ่อนบ้างนะครับโอเคนะฮะคราวนี้มาดูนะครับเรื่องของเลขและสีมงคลบ้างนะครับในช่วงนี้มีอะไรบ้างนะฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือเลข7นะครับนี่เริ่มที่7นะฮะต่อมาครับเลข5นะครับ7 5 9 1นะครับ เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข0สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีส้มสีต่อมาคือสีม่วง สีต่อมาครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะฮะคือสีดำและสีสุดท้ายคือสีขาวนะฮะส่วนสีที่เลี่ยงหรือมักไม่ค่อยใช้คือสีน้ำตาลนะฮะสีเดียวนะครับนี่ดังนั้นสีอื่นพอใช้ได้นั่นเองนะฮะ สีชมพูก็ใช้ได้นะโอเคนะครับแล้วก็ถ้าต้องเลือกซ้ายขวานะครับวันนี้เลือกซ้ายนะครับฝั่งซ้ายด้านซ้ายนะครับ อะไรที่ซ้ายไว้นะฮะห้องด้านซ้ายนะครับ ก็มีนะฮะ พูดถึงการเลือกนี่ผมก็เคยนะครับ ตอนที่แบบไปต่างจังหวัดนะฮะผมก็ใช้การเลือกห้องเหมือนกันนะเพราะว่า มันจะเป็นแรงดึงดูดอะไรสักอย่างหนึ่งเวลานอนพักทีไรนะฮะมันมักจะฝันแปลกๆนะฮะหรือมักจะ มีเรื่องอะไรที่มักจะฝันถึงห้องนั้นเสมอเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ ฝันว่าส่วนใหญ่นะเอาจริงๆเลยนะ มันจะมีสถานที่แบบสำคัญสำคัญคือเมื่อไหร่ที่ไป เมืองโบราณเก่าๆหรือว่าไปพักที่ที่มันเป็นภูเขานะครับไม่รู้ชาติก่อนทำอะไรกับภูเขามานะฮะพอนอนพักทีไรไม่ว่าจะเป็นห้องบางทีก็ห้องแบบโอเคเลยนะไม่ใช่ห้องแบบไม่โอเคห้องโอเคฮะแบบเกรดใช้ได้เลยนะครับ ก็ยังฝันนะฮะว่าตื่นมาในห้องนั้นแล้วเห็นตัวเองนอนอยู่นะครับประจำเลยนะครับ แต่อยู่บ้านไม่ฝันแบบนี้เลยนะอยู่ที่ไหนก็ไม่ฝันแต่ถ้าไปภูเขาจะอะไรจะฝันนะฮะเนี่ยครับเพราะนั้นก็ใช้หลังๆเลยใช้วิธีการเลือก เลขที่ห้องมันมีเลือกพอจะหาวิธีเลือกได้นะฮะแล้วก็เลือกฝั่งก็พอถามเขาได้นะครับมันอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวากันเดินเข้าไปนะครับ กลับกลายเป็นฝันดีแล้วก็บางวันก็ไม่ฝันแล้วก็เรื่องอะไรที่มันแนวเชิงจิตวิญญาณนะฮะก็หายไปเกินครึ่งนะฮะก็โอเคนะครับมันเหมือนกับรู้ทิศรู้ทางรู้วันรู้ฤกษ์รู้ฮวงจุ้ยนะฮะที่มันจะนอนสบายนะฮะก็เอาไปใช้ได้นะครับมันก็เอาจริงๆมันพิสูจน์แบบ 100% ไม่ได้หรอกนะฮะเพียงแต่ว่ามันก็มีสถิติส่วนตัวที่พอใช้แล้วมันก็เกิดประโยชน์ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคนะก็นำไปใช้ได้นะครับในช่วงนี้นะฮะนี่ก็เข้า13แล้วนะฮะ แล้วก็ดาวอาทิตย์เขาจะย้ายนะครับเดี๋ยวจะย้ายแล้วนะครับ ย้ายไปอยู่เป็นวินาศของดวงเมืองนะครับฉะนั้นแล้วมันก็จะเกิดกลุ่มดาวที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุจะเริ่มเยอะขึ้นนะครับนี่วันก่อนนะฮะที่เราเคยพูดถึงไว้นะครับว่าช่วงอาจจะเคยได้ยินนะฮะที่ผมจะพูดเสมอว่าบางช่วงนะระวังเรื่องของการสื่อสารผิดพลาดระวังเรื่องของอินเทอร์เน็ตล่มหรือว่าแอปบางแอปที่มันใช้ไม่ได้นะฮะนี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะก็เจอ Facebook นะครับ แต่ว่าผม ไม่ได้มีผลเพราะว่านอนไวนะฮะ นอนก่อนนอนก็ไม่ได้เล่นเฟซนะฮะตื่นมาก็อ่านอย่างเดียวว่าอ้าวเขาเมื่อคืนเฟซล่มหรืออะไรนะฮะเนี่ยครับแต่ว่าจากนี้ไปนะฮะสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะก็เอาตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าจะบอกว่า ดาวอังคารย้ายนะครับ15จะว่า มาเริ่ม15เลยบางทีมันก็เริ่มก่อนก็มีสังเกตไหมเพื่อนๆอาจจะเคยเจอนะฮะแบบดวงรายวันนะฮะเรื่องบางเรื่องเนี่ย พูดไปเนี่ย มันเกิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มีนะฮะหรือบางเรื่องนะฮะพูดไปเนี่ยมันเกิดวันพรุ่งนี้แทนนะครับมันจะมีนะฮะเพราะว่าดาวมันจะไม่เป๊ะๆ 100% นะฮะเหมือนกับอย่างที่ผมบอกว่าเวลาแสงสว่างตอนเช้านะครับที่บอกว่าพระอาทิตย์ขึ้น 6 โมงเช้า ตี 5:45 แสงมันมาแล้วเราขับรถสบายๆแล้วเราเห็นแสงแล้วแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เห็นขอบของพระอาทิตย์นะฮะแต่อย่างน้อยเขาเรียกรัศมีหรือแสงมาแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาเช่นหนึ่งนะครับว่าช่วงครึ่งหลังนะครับ ให้ระวังอุบัติเหตุ เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวมันจะมีเหตุให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวกันได้บ่อยขึ้นง่ายขึ้นหรือเหตุการณ์เกี่ยวกับรถนะครับแรงๆเกี่ยวกับยานพาหนะแรงๆครับมันจะเกิดขึ้นบ่อยหรือถี่นะฮะใครที่นั่งรถโดยสารก็ save ตัวเองหน่อยนะฮะเลือกเวลาที่ปลอดภัยนะครับ หรือเส้นทางที่ไปถ้าใครจะขับรถนะฮะมีสติดีๆ ระวังเรื่องหลับในระวังเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะนี่คือเรื่องแรกนะครับเรื่องที่2นะฮะ มันจะสังเกตดีคือคนจะหงุดหงิดกันง่ายและทำร้ายกันง่ายนะครับมันจะเป็นช่วงที่เดี๋ยวยกพวกตีกันเดี๋ยวมีการทำร้ายแรงๆนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับนี่คือต้องเตือนไว้นะแล้วก็อีกประการครับ มันจะมีเรื่องของ ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของเราเองนะครับช่วงดังกล่าวครึ่งเดือนหลังนะฮะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ทางการทำงานอุปกรณ์ส่วนตัวเดี๋ยวพังเดี๋ยวเสียเดี๋ยวหายโทรศัพท์อยู่ๆก็รวนระบบเจ๊งแล้วก็ร่วงแตกคือมันจะเป็นเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินส่วนตัวที่มันสูญหายเสียหายเนี่ยช่วงนี้ได้บ่อยนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังเรื่องราวเหล่านี้เป็นพิเศษนะฮะอันนี้เราก็ต้องเตือนล่วงหน้าไว้คือมันจะมีอิทธิพลต่อทุกๆราศีแต่ปริมาณจะมากจะน้อยอยู่ที่ว่ามันสัมพันธ์กับราศีไหนเป็นพิเศษอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับในเป็นคลิปแยกเพียงแต่ว่าช่วงนี้ให้รู้ก่อนว่าอาจจะเป็นราศีเรานะฮะที่เจอเต็มเจอ 100% เจอ 70% เจอ 50% บางราศีอาจจะเจอแค่ 20% นะครับก็แล้วแต่ว่าอย่างน้อยให้รู้ว่าเรื่องราวที่พูดทั้งหมดนะครับ มันจะเริ่ม เจอถี่ๆรัวๆนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ของอะไรก็ตามต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือว่าให้ใครกู้ยืมหรือให้หยิบยืมถูกหลอกถูกโกงก็ได้ง่ายนะครับ แล้วมันก็ยังจะมีเหตุเรื่องของโซเชียลอีกนะฮะช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะมีโซเชียลเรื่องของ ล่มระบบนะฮะเสียพังแอปบางธนาคารบางแอปใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเนี่ยเราทักไว้ล่วงหน้านะครับแล้วเดี๋ยวมันก็เกิดแล้วนี่ทักอีกนะฮะนี่ผมทักอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ดวงหน้าเพื่อป้องกันนะแล้วก็เตรียมแก้ไขแล้วก็เตรียมรับมือนะครับโอเคนะ ถ้าผมห่วงก็ผมห่วงเรื่องสุขภาพร่างกายมากกว่านะฮะเพราะความไม่มีโรคไปล่ามาเสิร์ชแล้วก็ถ้ามันเกิดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของร่างกายเจ็บเนื้อเจ็บตัวมันก็ไม่ดีถูกไหมฮะคอยเตือนครับใครในบ้านเราที่ขับรถเร็วนะครับขับรถเร็วมากๆก็เตือนเขาหน่อยนะฮะแฟนเราขับรถเร็วไหมลูกเราขับรถไปยังไงกระชากกระโชกโฮกฮากแค่ไหน ก็เตือนเขาหน่อยนะในช่วงนี้นะครับโอเคนะฮะแล้วก็เลือกเส้นทางที่มันปลอดภัยนะฮะเส้นทางเปลี่ยวๆเป็นทางลัดไม่เอาอ้อมหน่อยแต่สว่างนะฮะนี่คือการเลือกเส้นทางนะครับโอเคนะฮะพยายามนึกอะไรที่มัน เข้ากับตัวเราได้บ้างนะครับมันคงมีอีกหลายเรื่องที่ไม่ได้พูดนะฮะเพราะว่าเกี่ยวกับอุบัติเหตุมันก็มาได้หลายทางเราก็ลองไปประยุกต์แล้วก็ใช้กับชีวิตประจำวันของเรานะครับในทุกๆทางเอานะครับโอเคนะฮะขอบคุณนะครับ Super Thanks ทุกๆวันนะฮะขอบคุณมากๆแล้วก็ ขอบคุณนะครับที่ได้เจอกันทุกวันนะครับดีใจที่ได้ทำคลิปบ่อยๆนะครับ โอเคครับดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีกรกฎครับสิงห์ราศีกันนะฮะเริ่มที่กรกฎนะฮะ ชาวกรกฎวันนี้ดาวพระจันทร์เข้มแข็งแล้วนะพระจันทร์คือดาวประจำตัวนะครับเมื่อไหร่ที่ผมพูดถึงดาวพระจันทร์แปลว่า ดาวประจำตัวของกรกฎเขาโคจรเป็นมหาจักรนะฮะมันมีสโลแกนมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้อะไรสักอย่างนะฮะต้องเรียกว่าบุกบ่าฝ่าฟันอย่างโฉงเฉงแปลว่าช่วงนี้นะครับอยากทำอะไรก็ตามต้องเด็ดขาดชัดเจนนะฮะ รอบคอบแล้วก็เรียกว่าตัดสินใจโป้งไปเลยนะครับอย่าลังเล ถ้าจะเป็นต้องตัดสินใจอะไรในช่วงวันสองวันนี้อย่าลังเลครับ คุณบวกลบคูณหารเสร็จปุ๊บแล้วก็ปุ้งไปเลยนะครับตัดสินใจนะครับนี่คือทำอะไรก็ตามต้องกระฉับกระชับฉับไว กระฉับกระเฉงชัดเจน เนี่ยครับในช่วงวันสองวันนะฮะแล้วจะสำเร็จ แล้วก็สปีดงานได้วันนี้เรียกว่าเร่งงานได้ดีครับดาวพระจันทร์คือดาวประจำตัวของเราโคจรอยู่ตำแหน่งการงานด้วย อยู่คู่กับดาวพฤหัสนะฮะมันหมายถึง เรื่องของความก้าวหน้านะครับแล้วก็ช่วงนี้ดวงผู้ใหญ่ ก็จะใช้งานเรานะครับเดี๋ยววานทำนู่นทำนี่ หรือว่าอย่างคือสามารถจะช่วยเหลือผู้ใหญ่ได้หรือผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแปลว่าช่วงนี้มุมดาวการงานมันมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่อุปสรรคนะครับมันก็ยังมีเหมือนเดิมนะฮะต้องเข้าใจว่าคนราศีกรกฎนะฮะ ไม่ค่อยจะมีอะไรที่แบบ บันเทิงสบายใจยาวๆสบายๆชิวๆโอ้โหเดือนนี้ดีจังเลยดีทั้งเดือนเลยยากนะฮะ มันก็สลับสลับนะครับดีๆแย่ๆบ้างหรือว่าเหนื่อยๆบ้างนะฮะแต่วันนี้จะออกแนวก็เรียกว่า ดีมากกว่านะครับดีมากกว่าที่จะเหนื่อย แปลว่าช่วงนี้ครับอะไรที่ทำงานอะไรที่ทำหรือจะเคลียร์จบได้ ผลงานดีแล้วก็ผลงานถือว่าน่าพอใจนะครับเพียงแต่ว่าระยะนี้ระวังคนจับผิดมันมีคนจับผิดคนจดจ้อง คนเพ่งเล็งนะฮะยังรวมถึงมันจะกระทบเรื่องเงินด้วยนะครับช่วงนี้มุมดาวการเงินคือดาวอาทิตย์โคจรอยู่ตำแหน่งมรณะ หมายถึงซื้ออะไรก็ตามช่วงนี้ระวังได้ของที่มีตำหนิ หรือว่าถูกหลอกถูกโกงก็ต้องระวังในการจ่ายใช้สอยนะฮะหรือบางทีซื้อของแล้วได้ของที่ มันไม่คุ้มราคานะฮะ ซื้ออะไรก็ตามก็ได้ไม่ครบอะไรนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ครับมุมดาวก็ต้องเรียนว่าช่วงนี้มีโอกาสนะครับทำอะไรให้รีบทำการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นเงินหมุนได้เพียงแต่ว่ารายจ่ายมันเยอะอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบรกไว้ก่อนถ้าจำเป็นต้องหมุนเงินเดี๋ยวจะสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่า มันมีรายจ่ายจุกจิกเยอะรายรับมันยังเหมือนกับน้ำซึมบ่อทรายนะฮะเข้าปุ๊บออกปั๊บเลยก็มองไม่ค่อยเห็นนะฮะฉะนั้นก็เลยบอกว่าช่วงนี้ชะลอในเรื่องการใช้เงินหน่อยแล้วก็หาช่องทางการเงินพิเศษได้ควรหาหรือหาไม่ได้ก็อุดรอยรั่วไว้ก็คืออย่าเพิ่งรีบใช้จ่ายแค่นั้นนะฮะในช่วงนี้นะครับ ต่อมาความรักนะครับคนโสดกับคนไม่โสดช่วงนี้ มุมดาวระวังความขัดแย้งหรือมีเรื่อง ไม่สบายใจนะฮะ มีเรื่องอึดอัดใจมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราเหนื่อยใจนะครับเป็นพิเศษหน่อยครับข้อดีคือ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะฮะคืออะไรที่อึดอัดใจไม่สบายใจเดี๋ยวก็เคลียร์จบได้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้จะมีความลังเลนะครับในเรื่องต่างๆเยอะหน่อยหรือว่าถ้าคุยกับแฟนระยะนี้แฟนจริงพอช่วยเหลือเราได้นะครับเพียงแต่ว่าตัวเขาเองเขาก็จะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวเขาด้วยเพราะว่าช่วงนี้ ก็เหมือนกับตัวใครตัวมันไปก่อนนะฮะหรือว่าช่วยเหลือก็กูลบางเรื่องกันได้แต่อาจจะเต็มที่มากไม่ได้นะครับช่วยเหลือตัวเองกันไปก่อนนะโอเคนะครับช่วงนี้ดาวความรักไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนะครับหรือว่าไม่มีอะไรน่าเสียใจด้วยข้อดีอย่างฮะถ้าเรื่องความรักเลยครับ ถ้าจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญหรือยังพอพึ่งพิง บางเรื่องอะได้นะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะฉะนั้นถ้ามีปัญหาก็ลองปรึกษาหรือกับแฟนหน่อยบางทีแฟนช่วยเราเองโดยตรงไม่ได้เขาอาจจะแนะนำบางอย่างให้ได้นะครับสุขภาพร่างกายปวดหัวร้อนในแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องท่านยินดีซอครับจุกเสียดแน่นท้องระวังเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือว่าปวดท้องน้อยนะครับต่อมาชาวราศีสิงห์ กิจกรรมวันนี้คนราศีสิงห์วันที่ดี ใครที่มีเรื่องร้อนใจไม่สบายใจทุกวิตกกังวล มันจะมีทางแก้ทางออกมีตัวช่วย การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนถือว่ามีความสำเร็จ มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆนะฮะระยะเนี้ย มุมดาวมีโอกาสได้รายรับพิเศษ ว่าไปนะฮะช่วงนี้ มีดวงเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จด้วยนะฮะซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ถ้ามองนะฮะอุปสรรคมีไหมมี ระวังหลุดหลงลืมอยู่โอ้มีเรื่องลืมหลุดหรือหลงอะไรบางอย่างนะฮะจะต้องระวังอย่างที่สองนะครับช่วงนี้ระวังการเข้าใจผิดนะฮะช่วงนี้ดาวพุธโคจรตำแหน่งมรณะเจอดาวราหูนะฮะมันเป็นเรื่องของหนึ่งในการเข้าใจผิดด้วยคนใส่ร้ายใส่ความหรือว่าคนเข้าใจผิดด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องมีอะไรต้องเคลียร์แล้วก็มีหลักฐาน มีพยานมีคนรู้เห็น หรือทำอะไรก็ตามให้มันมี อะไรที่มันไว้ยืนยัน ว่าเราได้ทำจริงๆหรือได้มีคำสั่งนี้จริงๆอะไรแบบนี้นะครับโอเคนะ แล้วก็ระวังคนติฉินนินทาแต่อย่าไปซีเรียสมากนะครับบางทีก็ระวังไว้บ้างเพียงแต่ว่าอย่าไปโมโหอะไรใครนะฮะไม่ดีนะครับ เขาก็คนที่นินทาหรือคนที่เห็น แย้งกับเรานะฮะบางทีเขาก็อยากให้เราอารมณ์เสียนะฮะแต่ว่าเราก็อย่าอารมณ์เสียแทนแล้วกันนะโอเคฮะช่วงนี้มันจะมีคนทำให้ปวดหัวแค่นั้นเองนะฮะทำให้เราเหนื่อยใจ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของแต่การเงินนี่หมุนได้อย่างที่บอกนะฮะมีโอกาสได้ซื้อของที่ถูกใจบางทีเราอาจจะอยากซื้ออะไรเป็นพิเศษนะครับก็ได้นะฮะ หรือจำเป็นต้องหมุนเงินนะครับในจังหวะต่างๆนี้นะครับถ้าเราต้องการจะหมุนหรือว่าต้องการจะใช้จ่ายก็โอเคสำเร็จอย่างที่เราต้องการนะครับก็เงินก็หมุนทันได้แล้วก็ดูเรื่องความรักนะฮะระยะเนี้ยคนที่โสดนะครับช่วงนี้ดวงดี โสดเวลาคุยกับใครคนจะรู้สึกดีและชอบเราโสดช่วงนี้เวลาคุยหรือปรึกษาหารือนะฮะกับคนที่เราชอบ บางทีเขาก็ คุยด้วยดีด้วยก็ได้นะฮะก็เรียกว่าช่วงนี้มีเสน่ห์ บอกแล้วว่าถ้าชอบก็ให้คุยนะครับอย่างเงียบ แล้วก็ทันที่มีคู่แฟนนะฮะดาวความรักระยะนี้สิ่งที่ต้องระวังนะครับช่วงนี้มันจะมีเรื่องอึดอัดใจ แฟนจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวที่ เราก็อาจจะช่วยเหลือเต็มที่มากไม่ได้นะครับมันก็ต้องให้เขาช่วยเหลือตัวเองนะฮะหรือบางทีเราอาจจะช่วยแค่เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ถ้าดูมูดาวความรักอาจจะดูยุ่งๆหน่อยหรือแฟนของเราอาจจะมีความเครียดกังวลอะไรบางอย่างอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็เติมพลังใจให้ได้แต่บางเรื่องช่วยได้ก็ช่วยตรงๆไปก็ได้นะฮะโอเคนะช่วงนี้ดูจะมีปัญหาบางเรื่องระหว่างกันบ้างนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ วิงเวียนศีรษะ จุกเสียดแน่นท้องนะครับแล้วก็ปวดหัวนะครับถ้าที่นวสวระวังปวดศีรษะนะครับปวดหัวนะครับบ้านหมุนเลือดลมมันเดินไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขยับขยายออกกำลังกาย บ้างนะฮะต้องให้บางทีต้องมีบางวันต้องมีเหงื่อออกบ้างกันดีนะครับ แต่อย่าไปตากแดดยาวๆนานๆนะเดี๋ยวป่วยนะฮะโอเคนะครับ ถ้าใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้เขาจะเป็นพลังงานบวกให้กับเรานะครับเขาช่วยเหลือ บางอย่างอยู่ใกล้ๆปุ๊บพลังงานบวกมาเต็มเลยพลังงานลบหายไปนะครับต่อมาคนราศีกันนะครับ เสน่ห์กันนะครับเรื่องของช่วงนี้เขาต้องบอกว่าช่วงนี้พยายามทำตัวให้มีเสน่ห์ก่อนต้องบอกนะฮะคนราศีกันช่วงนี้อาจจะมีเจอคนมากหน้าหลายตาเพิ่มขึ้นอาจจะได้เจอผู้ใหญ่คนที่เราต้องอยากเจอนะครับหรือคนที่เรารักเคารพที่เราศรัทธาที่จะได้เจอเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงที่จะได้ไปได้เจอนะครับหรือว่าได้ทำอะไรเป็นพิเศษนะครับซึ่งผลงานก็ถือว่าน่าพอใจนะฮะช่วงนี้พยายามเขาเรียกว่าทำสวยทำหล่อหน่อยนะครับนะอย่าไปเปื่อยอย่าโซมมากนะฮะเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ไปเจอใครมันจะได้โอเคก็ยังดูดีอยู่เนาะอะไรนะครับต่อมานิดนึงฮะดวงการงาน ชาวราศีกันนะครับ ช่วงนี้ระวังสั่งปุ๊บนะครับแล้วอยู่ๆก็เปลี่ยนแผนงาน หรือบางทีเจอแบบถ้าเป็นใครเป็นคนขายนะครับเจอลูกค้าหรือคู่ค้าแล้วฮะ แบบพูดไม่เป็นคำพูดนะฮะต้องระวังนะครับตกลงอย่างแล้วก็เป็นอย่างนะฮะ แล้วก็ระวังเอกสารข้อมูลส่วนตัวสูญหายเสียหายหรือพังนะครับหรือไฟล์ข้อมูลหายนะฮะฉะนั้นทำอะไรช่วงนี้ต้อง save ดีๆ อะไรที่ไม่ใช้ก็ลบออกแต่อย่าไปลบไฟล์ข้อมูลจริงอย่างที่ต้องใช้นะฮะเดี๋ยวลบสักเกลี้ยงเลยครับดังนั้นช่วงนี้รัดกุมรอบคอบระแวดระวังดีๆนะครับโอเคนะ ต่อมาเรื่องของ มุมดาวนะฮะ ความรักเนี่ยฮะช่วงนี้ ใครที่โสดนะครับ ระยะเนี้ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะกับการคุยกับคนที่ชอบนะครับนะหรือว่าถ้ารู้สึกดีให้คุยเพราะว่ามีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะเพียงแต่ว่านี่ผมมองนะว่า ช่วงนี้ คุยทั่วไปได้แต่อย่าเพิ่งรีบลงหลักปักฐานอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ นะฮะอย่าเพิ่งรีบทำอะไรที่เร็วเกินนะครับยังไม่ชัดเจนก็คือ มันจะมีคนที่จะเข้ามาอีกนะครับเดี๋ยวมันยังต้องลังเลนะฮะเพราะนั้นรีบตัดสินใจไวไป เดี๋ยวจะเสียดายนะฮะคนใหม่เข้ามาคนใหม่ดีฮะ คนอยู่ปัจจุบันอยู่ๆก็เริ่มเกเรเสียดายจัง ไปรีบไป ตกหลักปักทะลงหลักปักฐานไปซะแล้วนะครับอะไรอย่างนี้นะฮะฉะนั้นช่วงนี้ชะลอการ ตัดสินใจนะครับที่จะตัดสินใจเรื่องคู่นะครับเอาไว้ก่อนนะครับแต่คนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักเด่นนะฮะ ช่วงนี้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาให้แก่กันและกันให้แก่เราได้ด้วยนะฮะ หลายยังดีครับช่วงนี้ครับยังพอพึ่งพาอาศัยบางเรื่องได้ ถึงแม้อาจจะใช่ไม่ใช่แบบคนดี perfect ที่สุดนะฮะแต่ก็ยังพอพึ่งพาอาศัยบางเรื่องได้นะครับก็ดีตรงนี้นะฮะ แต่ระวังนิดนึงนะฮะถ้าเรื่องความรักระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะครับช่วงนี้ดวงเกี่ยวกับความรักดาวแฟนโคจรอยู่ในตำแหน่ง มรณะนะครับ ฉะนั้นระวังป่วยไข้ไม่สบายระวังโรคประจำตัวของเขานะครับหรือแม้แต่ช่วงนี้เขาอาจจะอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะครับถ้าเขาอารมณ์เสียคุณถอยนะฮะอย่าคุยอย่าสานต่อความสัมพันธ์หรืออย่าสานต่อการสนทนาเดี๋ยวทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับโอเคนะดูจังหวะดีๆนะครับถ้าวันนี้เขาอารมณ์ไม่ดีก็ถอย อารมณ์ดีก็คุยนะครับแค่นั้นเองนะครับ มันก็เลี่ยงการทะเลาะสุขภาพร่างกายนะครับระยะนี้ระวังจุกเสียดแน่นท้องนะครับมีปัญหาเรื่องกรดแก๊สนะครับกระเพาะนะครับหรือว่าเรื่องของ ท้องไส้นะฮะระวังปั่นป่วนนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของท่านที่ อยู่ในวัยสวนะฮะระวังโรคประจำตัวครับใครที่เป็นลมนะฮะหรือว่าความดันนะฮะเบาหวานไมเกรนเนี่ยช่วงนี้มันจะปะทุขึ้นมาได้นะครับ บางทีสภาพอากาศมันก็เกี่ยวนะอากาศร้อนๆเนี่ยนะฮะ ร้อนๆจะจัดนะฮะไอแดดแรงๆเดินเข้าห้องแอร์โอ้ มัน อากาศมันตัดกันเดี๋ยวป่วยนะครับฉะนั้น save ร่างกายนะครับเป็นห่วงนะฮะ ต่อมาครับ ชาวราศีกรกฎนะฮะ เสน่ห์กรกฎเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าให้ดูสะอาดตานะครับ แล้วแถมช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยก็ดี กิจกรรมต่างๆครับวันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องของการงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลใจต้องบอกนะครับว่า ระยะนี้นะครับมุมดาวมีคนช่วยเหลือ มุมดาวมีความคืบหน้าในหน้าที่การงานอยู่ในมุมที่ดี เรื่องการเงินต้องระวังค่าใช้จ่าย แต่ว่าระวังสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษตัวเราหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะฮะ ก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ยังต้องระวังหลุดหลงลืม แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะฮะสูญหายเสียหายหรือพังนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวัง safe ด้วยนะครับโอเคนะ แล้วก็ประการต่อมาครับ ในระยะนี้นะถ้ามองนะครับในมุมของการเดินทางนะช่วงนี้เดินทางปลอดภัย แล้วก็มีโอกาสเดินทางแล้วได้ผลประโยชน์หรือมีความสุขนะครับถ้าใครที่ต้อง ช่วงนี้ต้องเดินทางหรือว่าทำงานนอกสถานที่นะครับวันนี้ประสบความสำเร็จดีเพียงแต่ระวังข้าวของเครื่องใช้ ในหน้างานต้องแก้ปัญหาด่วนนะครับต่อมาครับชาวราศีสิงห์ เสน่ห์สิงห์เสื้อผ้านะครับ ช่วงนี้ เน้นสีสันสว่างสดใส โงเ่เฮงเด่นใบหน้าชาวเกิดวันสิงห์นะครับหรือว่าราศีสิงห์นะฮะมันเป็นช่วงที่ดวงระวังป่วยไข้ไม่สบาย ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาติดต่อนะครับมีปัญหาอุปสรรคก่อนนะครับ ช่วงนี้ทำตามหน้าที่อย่างเดียวนะฮะอย่าทำอะไรที่มันซิกแซกอย่าเพิ่งรีบทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็คือทำงานตามปกติไปนะฮะถ้าต้องคิดอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่หรือจะนำเสนออะไรบางอย่างใคร ระวังเขาจะไม่ทำตามที่เราต้องการและเขาจะเอางานเราไปก๊อปปี้นะครับแล้วมาทำเองนะฮะมันก็เสียความรู้สึก ฉะนั้นชุดนี้ครับคนราศีสิงห์ ทำงานตามหน้าที่ตามปกติไปเลยนะฮะอย่าทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหา การเจรจานะครับมันจะมีอุปสรรคก่อนเล็กน้อยแล้วค่อยมาสำเร็จที่หลัง ช่วงนี้ครับเรื่องของข้าวของเครื่องใช้บางอย่างมันเสียมันพังนะฮะแล้วก็ปวดไข้ไม่สบายเพราะว่าช่วงนี้ มันมี2แบบนะครับคืองานโอเค เงินระวังสุขภาพร่างกายต้องระวัง เราความรักแฟนช่วยเหลือก็กูลได้ดีนะครับนี่คือหลักๆของคนราศีสิงห์นะฮะ แล้วก็เตือนนิดนึงว่าถ้าใครที่ต้องการทำอะไรเป็นพิเศษ ศึกษาหาข้อมูลก่อนแล้วค่อยลงมือทำนะครับอย่าทำโดยที่ใช้ความอยากอย่างเดียวนะฮะต่อมาครับคนราศีกันย์นะครับ เรื่องของเสน่ห์ฮะวันนี้อย่างที่บอกว่าต้องมีเสน่ห์เป็นพิเศษจะดีวันนี้เสื้อผ้านะครับเน้นแนวดูสะอาดตานะฮะดูสะอาดตาดูสบายตานะครับ โหงวเฮ้งหน้านะครับช่วงนี้ดูเรียกว่าสดชื่นแจ่มใสนะครับ กิจกรรมต่างๆของคนราศีกันย์ระยะนี้มุมดาวมีคนช่วยเหลือถ้ามีเรื่องเดือดร้อน มุมดาวมีงานกิจกรรมพิเศษใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งเราสามารถทำได้ดี มุมดาวระวังคนเข้าใจผิดนะครับช่วงนี้ดาวพุธโคจรเจอดาวราหู1เข้าใจผิด2ป่วยไข้ไม่สบายนะฮะแล้วก็3ช่วงนี้งานอยู่ๆถูกหลอกถูกโกงนะฮะพูดเป็นคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณจะแก้ปัญหาเรื่องงานเยอะหน่อยอย่าไว้ใจใคร รีบทำหน้าที่ของเราเต็มที่ ใครโยนงานมาให้รู้ว่าบางทีจะเจองานเรื่องเผือกร้อนนะฮะงานที่มีอะไรหมกเม็ดนะครับนี่คุณเตรียมความพร้อมไว้เลยถ้าคุณต้องไปทำงานแทนใครนะฮะมันมีอะไรบางอย่างหมกเม็ดไว้แน่นอนนะครับแล้วก็ประการต่อมาราศีกันย์มุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองนะครับมันจะมีอุปสรรคก่อเล็กน้อยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรก็ตามต้องมีหลักฐานมีพยานมีคนรู้เห็นนะฮะและสิ่งดีๆอย่างครับในช่วงนี้คือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนจะมีคนช่วยเหลือนะครับยังมีที่ปรึกษามีคนช่วยเหลือแล้วก็ช่วงนี้เรียกว่าดาวแห่งการต่อสู้เด่น ฉะนั้นแปลว่าไม่ใช่ให้เราไปต่อสู้ใครนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามีปัญหามานะครับคุณจะรับมือได้แล้วก็แก้ปัญหาได้ในท้ายที่สุดนะฮะฉะนั้นแปลว่าวันนี้อดทนหน่อยเรื่องยากๆมันจะง่ายด้วยความอดทนนะครับมีปัญหาค่อยๆแก้ไปนะครับอย่าใจร้อนเดี๋ยวแก้ได้แน่นอนทุกเรื่องนะครับโอเคนะครับจบครับ ขอบคุณที่ตามนะครับที่ได้ฟังกลางคืนก็ขอให้ นอนหลับอย่างมีความสุขนะฮะท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็ขอให้มีเรื่องดีๆสิ่งดีๆฮะแล้วคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อครับสวัสดีครับ